สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่เกม Nft ที่ชื่อว่า Ni no Kuni Cross World คราวนี้เรียกว่าเป็นเกม Nft ได้แล้วนะ เพราะล่าสุดมีการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญโทเค็นครับ ที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนขายในโลกจริงได้แล้ว แต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Play a lot แล้วกลุ่ม Facebook Play a lot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft เนาะ รายละเอียดเรื่องการ Play to Earn ครับ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญโทเค็นของตัวเกม ได้มีการเปิดเผยมาแล้วเนาะ ในข้อมูลในเว็บไซต์ครับ ninokuni dot mabek dot io ซึ่งมีหลักๆอยู่ สอง ตัวครับ ก็คือแร่เทอไรต์หรือ เอ็น เค ที และ Asterite หรือว่า เอ็น เค เอ ครับ ผมจะสรุปให้คุณฟังดังนี้แล้วกันครับ มีการแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ จากกิจกรรมประจำวันครับ และกิจกรรมรายสัปดาห์ หรือการแข่งขันแบบ arena ฮะ ในส่วนของแร่เทอไรต์ครับ ถ้าใครเข้าไปในกระเป๋านะ ทางด้านบนครับ ในตัวกลางตรงนี้แหละ อันนี้คือเทอไรต์นะครับ วิธีการได้มาครับ หาได้จากกิจกรรมรายวัน Chaos Field แล้วก็ Emergent ผจญภัยครับ ในส่วนของกิจกรรมรายวันเนี่ยที่คุณมาทำทุกวัน จะได้รับจากกล่องเพียงแค่กล่องเดียวครับ คือกล่องแบบ หกสิบ นะ หกสิบ คะแนนตรงนี้ครับ จะได้แร่มาจำนวน ห้าสิบ เทอไรต์ครับ อันที่สองครับ คือการฟาร์มใน Chaos Field ที่ผมอยู่ตรงนี้นะ ถ้าคุณไปดูครับในตัวละครต่างๆ ตัว monster ที่คุณตี คุณสามารถ drop ตัวแร่เทอไรต์มาได้เหมือนกันครับ แต่เขาจะมีตัว limitation ในการที่หามาได้ครับ ทางมุมด้านบนนะ ตัว หนึ่งสองแปดแปด นี่ครับ นี่คือพลังงานเทอไรต์ในการที่คุณจะขุดมาได้ครับ เขาจะมีวิธีการหรือขั้นตอนในการขุด จำนวนในการขุดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปคุยกันนะ ส่วนที่สามครับ คือการหาจากโหมด Emergent ผจญภัยครับ เมื่อคุณเล่นไปถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ ตัวเกมจะเปิดโหมดมาให้คุณสามารถส่งสัตว์เลี้ยงของคุณหรือตัว Emergent ออกไปผจญภัยได้ครับ และมันจะหาตัวแร่มาได้จากการขุดนะฮะ ก็เข้ามาในโหมดของการท้าทายมุมขวาตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปในโหมดของ Emergent ผจญภัยครับ ทางตัวเกมจะมีตั๋วมาให้ครับ คือตั๋วสีฟ้าที่จะรีเซ็ตในทุกๆวันครับ ส่วนตั๋วสีแดงด้านบนเนี่ยเราสามารถเก็บได้เนาะ คุณสามารถเข้ามาครับ ในตัวของแร่ Emergent มันจะโผล่มาเนี่ยตัวนี้นะแร่เทอไรต์เนี่ยคุณสามารถมาดูรายละเอียดได้ครับ เทอไรต์มีการเก็บได้เนาะ แต่ใน map นี้จะมีแร่อยู่หลากหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทองแร่ส่วนต่างๆครับ หินต่างๆ ตัว monster ด้วย ก็มีการปรากฏของแร่เทอไรต์ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่คุณได้รับเนี่ยค่อนข้างจะน้อยอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าไปตีมาครับทั้งสามโหมดเลยก็คือกิจกรรมประจำวัน การลง Chaos Field และ Emergent ผจญภัยครับ กิจกรรมประจำวันได้ ห้าสิบ นะ ส่วนต่างๆเนี่ยผมลองฟาร์ม Chaos Field มาแล้ว วันนึงไม่ถึงร้อยครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสามตัว คาดว่าเนี่ยจะได้รับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เท่านั้นครับสำหรับแร่เทอไรต์ และวิธีการใช้งาน use case ของเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ อ่ะ เราไปดูกันเนาะ ข้อแรกครับก็คือการ craft ครับหรือการสุ่มอุปกรณ์ครับทั้งในส่วนของอาวุธ และก็อุปกรณ์สวมใส่ครับคุณต้องมายังเมืองหลักก่อนนะเอเวอร์มอร์นะฮะแล้วก็ไปยัง เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าทุมบ้าครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคย craft มาอยู่แล้วเนาะมา warp จากตัวเมืองนะฮะแล้วก็มานี่สร้างอุปกรณ์ทุมบ้าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เมื่อเรามาหาทุมบ้าครับผลิตอาวุธและอุปกรณ์เครื่องป้องกันนะทางด้านบนครับคุณจะพบว่าการสุ่มอาวุธหนึ่งชิ้นครับใช้แร่เทอไรต์หนึ่งอัน เรียกว่าใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมฮะแต่การที่จะหาครับหาอาวุธสี่ดาวอุปกรณ์ต่างๆมา limit break มาพัฒนาอุปกรณ์ให้ดีขึ้นครับคุณต้องใช้แร่เทอไรต์หลักร้อยเหมือนกันนะ นอกจากในส่วนตรงนี้ครับยังมีส่วนของการ limit break ตัวดาวขึ้นไปอีกนะครับจากสี่ดาวเป็นห้าดาวหกดาวตรงนี้ต้องใช้แร่เทอไรต์ครับและไม่เหมือนการ craft นะการ craft ใช้หนึ่งแร่เท่านั้นใช่ไหมฮะแต่ในส่วนของการ limit break up ดาวขึ้นไปครับใช้แร่เทอไรต์หลักร้อยครับ ในส่วนของตัวละครของคุณเนี่ยโอ้โหมีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยหลากหลายส่วนเลยครับทั้งหมดสิบชิ้นส่วนนะครับคุณคิดดูว่าสิบชิ้นส่วนถ้า break up ตั้งแต่สี่ดาวขึ้นไปห้าดาวคุณต้องใช้หนึ่งร้อยคูณสิบครับคือ หนึ่งพัน เนาะและถ้าเกิดว่าห้าดาวไปเป็นหกดาวอีกนะฮะใช้หลายพันเลยและวันหนึ่งคุณได้ประมาณหนึ่งร้อยเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการเล่นนะครับคุณอาจจะต้องใช้เวลาถึง สองถึงสาม เดือนครับในการ limit break ทั้งตัวละครของคุณขึ้นไปเป็นหกดาวทุกชิ้นส่วนครับเพราะจำนวนแร่เทอไรต์ที่หามามันค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะฮะ แร่อีกตัวหนึ่งครับที่ผมจะพาคุณไปดูที่ชื่อว่า Asterite ครับในส่วนของสนามรบทางฝั่งขวาตรงนี้เนาะ ในการเข้าไปต่อสู้ครับลานต่อสู้หุบเขาลาวาครับจะมีรางวัลรายสัปดาห์ที่ให้คุณไต่ขึ้นไประดับสูงถึงประมาณหนึ่งครับจะได้รับแร่ Asterite กลับมาเป็นรางวัลครับและการไต่อันดับเมื่อจบซีซั่นครับคุณมีสิทธิ์ได้รับแร่ Asterite มาด้วยทางมุมขวาบนครับผมมีอยู่ศูนย์แต้มนะตรงนี้นะแหล่งที่มาครับลานต่อสู้หุบเขาลาวาและรางวัลซีซั่นลานต่อสู้หุบเขาลาวาครับปัจจุบันเปิดเรียบร้อยครับเวลาของเขานะจะเปิดในเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มห้าสิบเก้าหรือราวๆสี่ทุ่มเท่านั้นครับเฉพาะวันอาทิตย์และวันอังคารครับเหรียญตราให้ได้รับนี่คุณก็สามารถมาสะสมแล้วก็เปิดกล่องตรงนี้ได้อีกเช่นกันเนาะ และ use case ของแร่ Asterite ทำอะไรได้บ้างครับไปที่เมนูของแลกเหรียญตรานะครับเราไปแลกเหรียญตรา Asterite กันดูครับ ส่วนใหญ่ก็คือวัสดุอุปกรณ์ประเภทสี่ดาวครับนี่อย่างกล่องนี้นะกล่องอาวุธ Genesis สี่ดาวหายากครับเมื่อคุณเปิดเข้ามาแล้วคุณมีสิทธิ์ได้อาวุธสี่ดาวพื้นหลังฟ้าและเป็นธาตุมืดด้วย <laughs> แต่สะสมแร่ Asterite จำนวนทั้งหมด เก้าหมื่น ครับหรือใครอยากจะสุ่มนี่มุมล่างซ้ายครับมีจำนวนห้าร้อย Asterite ก็ได้เหมือนกันครับแต่ในกล่องนี้ครับจะสุ่มได้ตั้งแต่สามดาวสี่ดาวและก็สี่ดาวพื้นฟ้าเหมือนกันเนาะก็เรียกว่าใครอยากจะสุ่มอยากจะวัดดวงก็สามารถมาที่กล่องนี้ได้เหมือนกันครับ ในส่วนของตัวอื่นๆครับก็มีตัวชุดอุปกรณ์เครื่องป้องกันแล้วก็ตัว Emergen ด้วยนี่ใช้ เจ็ดหมื่น Asterite นะเพราะฉะนั้นครับในการที่ไต่อันดับไปแล้วคุณสะสม Asterite มาหลังจากนั้นคุณเอา Asterite ไปขายเนี่ยก็อาจจะทำให้อันดับของคุณประจำสัปดาห์หรือประจำซีซั่นร่วงลงมาได้ครับถ้ามีคนช้อนซื้อและไปพัฒนาตัวละครให้มันเก่งขึ้นครับ หลังจะได้รับแร่มาแล้วครับ ระบบการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะคล้ายๆเกมของ Chain Remix ครับ จากแร่เปลี่ยนมาเป็นโทเค็นแล้วก็นำโทเค็นเนี่ยออกมาสู่กระเป๋าของ Mablex Wallet ครับ ใน หนึ่ง วันคุณสามารถแลกได้สูงสุด สิบ โทเค็นต่อวันเนาะ เมนูของการแลกครับจะอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้ครับ แต่ในปัจจุบันเขาได้นำออกไปแล้วนะ ต้องรอการอัปเดตกันอีกทีนึงครับว่าเขาจะใส่มาตรงนี้เมื่อไหร่ครับ แต่ผมแนะนำให้คุณไปสมัครตัวบัญชีของ Mablex Wallet ไว้ก่อนนะครับ สมัครทั้ง Android และก็ iOS ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับ เพราะต้องใช้ตัวอีเมลของคุณเพื่อเชื่อมต่อนะ อีกสิ่งหนึ่งครับที่จะมาพูดถึงคือระบบของโทเค็นครับที่บอกเลยว่า Ni no Kuni ไม่ได้เหมือนเกมอื่นๆนะฮะ นั่นก็คือจำนวนของแร่ภายในเกมครับที่มีการกำหนดออกมาจำนวน หนึ่งพัน ล้านชิ้น หรือ หนึ่งพัน ล้านโทเค็นนั่นเองทำให้ไม่ใช่เป็น Unlimited Supply เนาะขุดได้ไม่มีจำกัดเหมือนเกมอื่นอันนี้ไม่ใช่นะครับ ยังมีส่วนของการจำกัดประสิทธิภาพในการขุดอีกวิธีหนึ่งด้วยอ่ะจากด้านบนนะที่ผมบอกว่ามีพลังงานเทอไรต์อยู่ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้จำกัดเรื่องปริมาณนะครับแต่ถ้าคุณขุดมาถึงระดับหนึ่งแล้วครับได้แร่มาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อถึง limit ที่เขาตั้งเอาไว้ครับจำนวนที่คุณขุดได้จะลดน้อยลงเพื่อรักษาจำนวนของแร่ภายในเกมครับ สรุปก็คือแร่หรือว่าเหรียญทั้งสองตัวเนี่ยคุณสามารถหามาได้จากระบบการเล่นภายในเกมนะไม่ใช่เพียงแค่การลงไป dungeon ครับและตั้งหน้าตั้งตาขุดเพียงอย่างเดียวแต่แร่ที่ได้รับมาครับจำเป็นต่อการอัปเกรดตัวละครเป็นอย่างมากรวมไปถึงระบบการต่อสู้แบบ พี วี พี ที่บอกเลยว่าใครเอาแร่ออกมาขายนะครับอาจจะขายเพียงได้แค่ล็อตเดียวเท่านั้นครับหลังจากนั้นตัวละครของคุณอาจจะตกอันดับลงไปเลยก็ได้ฮะ พื้นฐานของเกมนี้ก็คือเกมที่เล่นแล้วสนุกครับไปกับตัวเกมเองการขายเหรียญคือของแถมครับที่ให้เกมสามารถมีฟังก์ชัน earn ออกมาได้บ้างบางส่วนนะฮะแล้วคุณล่ะเล่นเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดองแร่ไว้หรือเปล่ารอถอนออกมาหรือไม่ฮะหรือใช้อัพตัวละครไปหมดแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ